สวัสดีครับ วันนี้ผมมาเลาะตลาดโคกศรีสุพรรณนะพี่น้อง ก็จะพาทุกคนมาดู ของที่เขาเจ้าขายอยู่ตรงนี้นะ อ้าว มาดูนี่ครับ ร้าน ร้านอะไรนี่ร้านเพิ่มทรัพย์นะครับ มี มาขายทุเรียน หมอนทองโลละร้อยนะครับ นี่ เนื้องามๆใครที่มาก็มาซื้อเด้อ อันนี้มีอะไรบ้างครับ
มีชะนี
มีชะนี
ชะนีก้านยาว
มีชะนีก้านยาว
หอมหวาน
จับหน่อยเด้อ นี่ ชะนี แม่นบอก
ครับแม่น
จับถืออยู่
อันนี้ก้านยาวครับนี่ชะนี
อันนี้
อ๋อ อันนี้ อันนี้ก้านยาว
อันนี้ก้านยาวอันนี้ชะนี
โอ้โอ้ยหน่วยคือหมอนทองเลย
ครับ
โอเค เลาะไปต่อ อันนี้ร้านโชคสิริครับ ก็จะขายพวก อะไร ละมุดเอ้ยมังคุดกับ สละนะทุกคน เดี๋ยวเรามาชม ตลาดทุเรียน เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูว่า คนเยอะมากร้านนี้พี่น้อง นี่นะครับ เสี่ยโจ้ผลไม้สดนะครับ
รู้สึกใจลูกค้างาม
ดูดูดูร้านนี้
งามอยาก
คนเยอะมาก
ครับผม ได้ครับ
เสี่ยผมมาถ่ายคลิปเด้อ
ครับเอาเลยครับ
มีแต่หมอนทองบ่ครับ
แมนได้ครับผมเอายังไง
โลละร้อยสิบบาทนะครับ ก็
ขีดจะซื้อเนาะ
หมอนทองจันทบุรีนะครับ ก็น่าจะเป็นไซส์ที่งามๆนะ เพราะว่าราคาก็มาตรฐานดีร้อยสิบบาท เป็นราคาที่ ราคาที่จับต้องได้นะครับ ไม่แพงมาก อันนี้อยู่ตลาดโคกศรีสุพรรณนะ ใครที่มาก็มาอุดหนุนเสี่ยโจ้ได้เด้อ เดี๋ยวเราไปดูข้าเจ้าผ่ากันดีกว่า ว่าเนื้อมันจะเป็นยังไง ชมเนื้อหน่อยครับ
กีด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 
อืมข้าเจ้าแบบ แบบกรีดแล้วก็ห่อนะ ไม่อาจจะไม่ได้เจอเนื้อ โอ้ยนี่เจอเจอเจอเพื่อน เพื่อนปอกเดี๋ยวค่อยชม ที่ขี่รถเข้ามาก็เจอเลยนะครับ ร้านเสี่ยโจ้ผลไม้สด โอ้เนื้ออย่างงาม เปลือกบางนะครับ คนปอกก็เซียน โอ้โหคักแท้ พูดนะ โลละร้อยสิบบาทเบิดร้าน
มาละร้อยสิบครับ
โอ้โห เนื้อ เนื้อพอดีกินด้วยนะ เนื้อหำหำ ทุเรียนเพิ่นมาตรฐานนะครับ เพราะว่าน่าจะคัดอย่างดี เนื้อสวยนะครับ เปลือกบางนะครับ หมอนทองจันทบุรี ขนาด ขนาดร่อนหน่อยๆยังมีผู้
เนี่ยครับ
อือหือ
ครับขนาดนี้ครับถ่ายเลยครับ
ครับผม เนื้องามๆ ขี่รถเข้ามาก็เจอเลยนะครับ ร้านเสี่ยโจ้
จ้ารับประกันเนื้อเลยค่ะ
รับประกันเนื้อเขาเจ้าว่า
ไม่พอใจไม่ต้องเอาไป
ว้ายคักแล้ว นี่
กีครับกีที่เสื้อตีหนึ่งถ่าย
คนปอกกับปอกบ่ทันนะพี่น้อง เพราะว่า ลูกค้าเข้าเยอะมาก ปาดคักแท้ผู้นี้ ปอกจนมือชาครับ เพราะว่า ลูกค้าเข้าเยอะมากนะครับ ต่อคิวเอา เดี๋ยว คุณ คือปอกเสร็จลูกหนึ่งก็ลูกหนึ่งก็มาต่อคิวเลยนะครับ แบบแบบกรีด เออ เป็นคิว เป็นคิวเลยครับ นี่ คนปอกสองคน ถ้าใครเก่งการปอกก็มาเด้อ รับสมัครคนปอกอยู่ เดี๋ยวพาเดินชมดีกว่า นี่เด้อทุเรียนเพิ่นลูกงามๆ พอดีกินนะครับ ไซส์โลกว่า เสียเพิ่นเคาะเองนะครับ อือหือดูลูกค้าดูลูกค้า ดูลูกค้า โอเคครับ ก็ พาทุกคนมาชมนะครับ ทุเรียนร้านเสี่ยโจ้นะครับ ทุเรียนมาตรฐาน เนื้อสวยนะครับ รับประกันเนื้อด้วย นี่เด้อ ใครขี่รถเข้ามา ขี่รถเข้ามานะครับ มันก็จะเจอร้านเลย อยู่ตรงนี้ นี่นี่ มีหลายไซส์นะครับ มีร้อยสี่สิบ มีเก้าสิบ มีร้อยสิบ ก็เลือกเอาตามใจมัก คนมักกินราคาแพงก็ มีนะทุกคน เพราะว่า คือคือเนื้อมันรับประกันนะเนาะ คือราคามันก็อาจจะแบบ สูงขึ้น แต่ร้อยสิบบาทก็พอแล้ว เพราะว่า ดูเนื้อแล้วงามมาก เมื่อกี้ให้เพื่อนๆชมแล้ว คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศของ ตลาดโคกศรีสุพรรณนะครับ ร้านเสี่ยโจ้ ทุเรียนคุณภาพนะครับ ทุเรียน สดใหม่ทุกวันนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยเด้อ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม บ๊ายบายครับ คักจริงๆ ผมก็จะซื้อจากหน่วยอยู่พี่น้อง นี่ หน่วยนี้ก็แล้วกัน
นุ่มกรอบนอกกรอบนอกนุ่มใน
นี่หน่วยนี้ก็งาม